ลบทุกอย่างแล้วแต่ทำไมเราถึงยังไม่ลืม เอาจริงๆนะไอ้เรื่องลืมไม่ลืมเนี่ยมันลืมไม่ได้หรอก อะไรก็ตามที่มันเป็นความทรงจำเข้าไปเรียบร้อยแล้วเนี่ยเหมือนกับทั้งคุณเรียนหนังสืออยู่ที่ไหนอะไรยังไงตอนเด็กคุณคุณลืมไหมคุณก็ไม่ลืม แต่ไอ้สิ่งที่มันทำร้ายเรามันคือความทรงจำที่มันยังทำร้ายอยู่ ความทรงจำมันจะมีสองแบบนะความทรงจำที่มันไม่ทำร้าย และก็ความทรงจำที่พอคิดถึงแล้วมันยังทำร้ายเราอยู่ ในหลาย ๆ เรื่องนะครับความทรงจำที่มันผ่านไปนานมากแล้วเนี่ยที่มันไม่ทำร้ายเพราะว่า หนึ่ง เราไม่ไปหวังอะไรกับมันแล้ว สอง เราผ่านมันมาได้แล้ว สาม เราเรียนรู้มันมาได้แล้ว ในหลาย ๆ เรื่องมันเป็นความทรงจำที่ไม่ดีนะแต่มันก็ไม่ทำร้ายนะครับลองมองย้อนไปสมัยเด็ก ๆ เราอาจจะถูกเพื่อนโกงเงินบ้างนะครับโดนแกล้งบ้างอะไรบ้างนะครับแต่พอมองกลับไปเราก็รู้สึกว่าบางเรื่องขำบางเรื่องเออเป็นประสบการณ์ที่สอนเรานะครับว่าให้เราเติบโตขึ้นมาชีวิตมนุษย์มันไม่มีหรอกนะครับที่จะแบบว่าทุกอย่างดีหมดไม่เคยผ่านเรื่องราวอะไรแบบนี้มาเลยที่มันยังทำร้ายเพราะว่าหนึ่งนะครับเรายังมีหวังอยู่ในเรื่องนั้นสองเรายังเอาใจไปใส่กับเรื่องนั้นเด็กๆลองมองย้อนไปสิบางทีเราโดนเพื่อนแกล้งนะครับโดนเพื่อนไอ้โกงเอาการบ้านไปข้อส่งข้อสอบอะไรเต็มไปหมดเลยแต่ทำไมเราถึงยังไม่เราไม่แค้นแล้วล่ะนะครับทำไมมองกลับไปแล้ว <laughs> วันนั้นโดนเพื่อนแกล้งทำไมขำล่ะเราไม่เอาใจไปใส่แล้ว ถูกไหมนะครับ ดังนั้นเรื่องใดที่คุณยังเอาใจไปใส่อยู่ความทรงจำมันก็ทำร้ายเรื่องใดที่คุณเอาใจคุณออกไปเรียบร้อยแล้วมันก็เป็นแค่ความทรงจำจะยิ้มจะขำจะเรียนรู้จะเติบโตจากมันก็ทำได้มันไม่ทำร้ายแล้วปัญหามันคือใจไงดังนั้นมันต้องแก้ที่เรื่องของตรงนี้ถ้าเกิดเป็นเรื่องของความรักก็อย่างที่บอกถ้ายังมีใจอยู่กับเขายังไงมันก็ทำร้ายภาพความทรงจำจะผ่านมากี่สิบปีมันก็เหมือนเมื่อวานนี้เท่านั้นเองเพราะใจมันยังอยู่แต่ถ้าใจมันไม่มีแล้วจะนานแค่ไหนหรือจะพึ่งแผลสดแค่ไหนมันก็เรื่องแค่นั้นเองก็แค่ move on ต่อไปกับชีวิตหลักการมันมีครับนะครับถ้าเกิดว่าเราอยากไม่อยากเอาใจไปวิ่งวนอะไรอยู่ในเรื่องของตรงนี้เราต้องสร้างภาพใหม่นะครับในชีวิตขึ้นมาโอ้ยมีเขาอยู่เขาเคยทำแบบนี้เคยคิดอย่างนั้นอย่างนี้อยากอยากให้วันย้อนกลับไปเป็นวันที่ดีเปลี่ยนครับเปลี่ยนเป็นภาพใหม่ว่าฉันจะเติบโตกับชีวิตของฉันให้มีความสุขอย่างไรฉันจะเดินจากชีวิตฉันณวันนี้ให้มีความสุขและใช้ชีวิตให้สนุกสนานไปวันข้างหน้าได้อย่างไรเมื่อไหร่ก็ตามที่คุณสร้างภาพใหม่ได้ดีกว่าภาพความทรงจำครั้งเก่าถึงแม้จะเป็นจินตนาการก็ตามคุณจะรู้สึกว่า คุณสามารถเดินต่อได้และมันโอเคขึ้นมันคือการสร้างภาพใหม่ชีวิตที่สวยงามกว่าภาพเก่าและก็จงเดินตามนั้นซะแล้วคุณกำกับเรื่องนี้ด้วยตัวคุณเองนะไม่ต้องไปพึ่งพาใครแล้วทำไมจะทำไม่ได้เขาไม่ใช่คนดีที่สุดในชีวิตเท่าที่คุณจะหาได้หรอกลองถามตัวเองดูเถอะไม่งั้นคุณคงไม่นั่งกลุ้มอยู่ถึงทุกวันนี้หรอกในเมื่อเขาไม่ใช่คนที่ดีที่สุดในชีวิตที่คุณหาได้แล้วคุณจะนั่งกลุ้มทำไมก็ไปหาคนที่มันดีกว่านี้ในชีวิตสิข้างหน้าของใหม่มันดีกว่าของเก่าอยู่แล้ววิธีทำใจพวกนี้มีอีกเยอะแยะนะครับคนที่ตกอยู่ในภวังค์ตรงนี้อาจจะคิดวนลูปคิดไม่ออกนะครับถ้าเป็นในทาง Club Gig ผมแนะนำเขาเรียกว่าสามคอร์สสายทำใจมี move on restart แล้วก็เสริมบุคลิกหรือว่าเปลี่ยนตัวเองเป็นคนใหม่ด้วยคอร์ส New You อีกหนึ่งอันอยู่ที่ว่าคุณอยู่ใน stage ไหนแต่ถ้าคุณดูครบนี่ผมรับประกันไม่ว่าทุกข์แค่ไหนคุณก็ทะลุออกมาได้เพราะคุณจะมีภาพใหม่ของชีวิตคุณที่ดีกว่าภาพเก่าที่ผ่านมาและคุณจะเดินไปสู่ภาพนั้นด้วยความมั่นใจและความทรงจำเหล่านั้นจะไม่หวนกลับมาทำร้ายคุณอีกเลย ทักเข้ามาได้ ไลน์ at club gig ครับ